อ่ามันไม่ใช่เป็นการแต่งกลิ่นนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นลิ้นจี่กุหลาบแบบธรรมชาตินี่ค่ะ มันเป็นส่วนผสมแบบออร์แกนิกหมดเลยค่ะทุกคนนี่เราใส่เป็นแบบ โอ๊ยอย่าทำเบบี
<laughs> ดื่มชาแล้วก็สดชื่นไง
คนที่เขาไม่ชอบแบบนี้เยอะมากเลยนะ
อ๋อโอเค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 
ให้เราพูดจริงๆ
รู้แล้วรู้แล้ว <laughs> เอาขายต่อขายแกล้งเล่นเฉยๆแกล้งเล่นเฉยๆอ่ะต่อเร็ว ต่อต่อต่อ
อุ้ยถ้าอยู่อยู่กับคุณย่าเขาอยู่จะโดนดุนะ
แต่ช็อตเมื่อกี้ให้เขาอ้าแล้วอยู่ตบหัวเขาเนี่ยฮาเลยนะ
ไม่ไม่ตลกเลย
แบบจิ้มเบาๆอ่าขายต่อขายต่อไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วหมดละเมื่อกี้ดื่มชาให้ดูนะครับหมดแล้วนะอ่าน้องขายต่อนะครับน้องขัดใจกับการอ่าไม่เอาละ
ไม่เอา ไม่น่ารักเลยโอ้ยไม่น่ารักเลยไม่เล่นด้วยแล้ว
เดี๋ยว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 ไปไหนไปไหนกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อนเรียกน้องกลับมาก่อน <laughs> เรียกน้องกลับมาขายของก่อนเลยอ่าโอเคขายของต่อมีคนรอฟังอยู่นะเห็นไหม
ไม่ต้องขายละ
ขายต่อสิขายต่อสิทุกคนน้องงอนอีกแล้วอ่ะมาขายต่อเลยอ่ะเล่าสิอ่ะนี่นี่ถือนี่นะถือนี่นะคะถือนี่นะอ่าถือไว้จับไว้อ่าเปิดนี้
ปวดเสื้อเลยปวดเสื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะอ่ะ ไว้อ่าเปิดนี้
ปวดเสื้อเลยปวดเสื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะอ่ะอ่ะถือนี่ถือนี่ถือนี่ถือทำงี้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 อ่าทำงี้ทำงี้ทำงี้โอเคแล้วอ่ะแล้วก็ขายของนะอ่ะอ่า อ่ะพูดเลย เป็นอะไรยังไง
ทำเสียงอ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากลับมากลับมา
ทำเสียงอ่าแบบนั้นเหรอ
มันไม่ปิดกั้นหรอก
มันปิดกั้นมันดูไม่น่ารัก
อ๋อ โอเคโทษโทษ
ติ๊กตอกติ๊กตอกไม่ชอบแบบนี้
โอเคโอเคไม่ใช่ TikTok หรอก <laughs> ชูแหละ อย่าโทษติ๊กอย่าอ้าง TikTok ยูนั่นแหละ กินน้องมองบนหน่อยไหนพูดหน่อยสิ
ติ๊กตอกไม่ชอบแบบนี้
<laughs> แหมตาชัดเหลือเกิน
ไม่ได้เลยนะ
อืม
ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวคุณย่าจะดุนะ
อืมเดี๋ยวคุณย่าดูนะ เขารู้เขารู้อ่ะมายังไงฮะยังไงต่อนะครับวันนี้วันเสาร์วันนี้วันเสาร์ทุกคนตอนนี้ทำอะไรกันอยู่เนี่ยเราคุยกับเขาหน่อยว่าอยู่ถามซิว่าตอนนี้เขาทำอะไรกันอยู่กินข้าวหรือยัง
สวัสดีค่ะทุกคนทำอะไรกันอยู่คะกินข้าวหรือยังคะตอนนี้ ชาเราอะเราก็พูดโปรโมชั่นไปหมดละแต่ว่าเราจะมาคุยเล่นเพราะว่า
ไม่ต้องบอกก็ได้ ว่าเราพูดไปหมดแล้วเดี๋ยวเราก็พูดอีก
<laughs> ไม่ใช่จะบอกเฉยๆว่าใครเข้ามาใหม่อ่ะแล้วสงสัยอ่ะพิมพ์มาบอกด้วยนะคะเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าใครที่แบบสงสัยหรืออยากถามอะไรเราจะได้ตอบแต่ว่าตอนนี้เราจะคุยเล่นหลอก
อืม อ่า ว่าจะเป็นเรื่องชาเรื่องนู่นนี่นั่นอยากรู้อะไรถามมา
เขาบอกกำลังดูน้องไลฟ์ <laughs> ก็ไม่น่าถามนะ
ใช่ก็หมายถึงว่ารู้แล้วว่าดูไลฟ์อยู่แต่หมายถึงว่า ก่อนหน้านั้นทำอะไรอยู่ตอนนี้ทำอะไรแล้วกำลังจะไปทำอะไรอ่า
ฟ้องฟ้องเมื่อวานพี่ก๊อตกินคนเดียวไม่มีเสียงนะคะเห็นไหมยูอ่ะ ยูตั้งใจแกล้งเขาให้โมโหแล้วไม่แล้วยูก็ไปให้สัมภาษณ์ว่าเขาขี้งอนเขาไม่ได้ขี้งอนเลยแต่ยูอะชอบแกล้งเขาให้เขาโมโห
เปล่าเนี่ยมีคน จริงเหรอ
หนูอะโดนตั้งแต่เด็กเลยค่ะตอนเด็กๆอะหนูก็กลายเป็นเด็กงองแงเพราะพี่อิวอะก็ชอบแกล้งหนูแบบแกล้ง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 ทั้งวันทั้งคืนเลยเหมือนพี่อิวบอกถ้าวันไหนไม่ได้แกล้งหนูแล้วก็จะแบบไม่มีความสุขพอแกล้งหนูแล้วหนูงองแงพี่อิวก็จะรู้สึกสนุกมากๆทำไมต้องแกล้งให้เป็นเด็กโมโหด้วยไม่เข้าใจเลย
ก็น้องหน้าแกล้งอ่ะ
ไม่น่าแกล้งซะหน่อย
หน้าแกล้ง
ไม่มีใครอยากโมโหหรอกมันไม่มีความสุขนะ มันไม่ดีเลยอย่าทำ
ก็น้องหน้าแกล้งนะน้องกินชาเรียงจิบชาหน่อยนะอ่ะนี่นี่นี่มาให้ทุกคนดูเร็ว
นี่ค่ะเดี๋ยวจะจีบใช้ดูนะคะนี่เป็นแก้วจะโชว์แก้วยูนิคอร์นน่ารักที่สุดในโลก
ไม่นี่นี่ ให้ให้ดูให้ดูข้างในเป็นไง
หน้าเหมือนก๊อตไหมคะดูสิจมูกโด่งเหมือนก๊อตเลยเอาไม่ใช่
อ่าให้ดูให้ดูให้ดูสีหน่อยให้ดูสีหน่อยว่าชงแล้วเป็นยังไง
อ่ะ นี่ค่ะอันนี้หนูทิ้งไว้นานมากประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้เนาะ
อืมใช่เพื่ออะไรถามว่าทำไมถึงทิ้งนาน
นี่ คือถ้าหนูอ่ะทิ้งไว้หนึ่งเลยคือหนูดื่มร้อนไม่ไหวมันลวกค่ะ
อืม อืม
สอง ทิ้งไว้นานคือช่วยให้มันเข้มข้นขึ้นพอมันยิ่งเข้มข้นเราก็จะขับถ่ายได้แบบดีขึ้นค่ะแต่บางคนอ่ะถ้าสมมติยูเคยเห็นไหมที่เป็นการน่ารักน่ารักค่ะเขาใส่เข้าไปใช่ไหมแล้วเขาค่อยๆลินอ่ะ
อืม อ่าทำแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน จะเป็น feel เหมือนโรงน้ำชาอะไรเงี้ยได้อยู่เหมือนกันครับ
ใช่เหมือนเป็นแบบเหมือนดื่มเป็น afternoon tea อ่ะ
โรงเตี๊ยม เป็นโรงเตี๊ยม
ใช่แบบนั้นก็ได้
อยู่บอกนะบางทีเขาบอกโรงเตี๊ยมคนละโลกเลยนะอยู่
<laughs> ลงเตรียมไหนอ่ะ ไปเตรียมลงเตรียมอยู่ไหน
ไม่รู้ มันไม่เคยเห็นหนังจีนไงที่เขานั่งเทชากันสมัยก่อนนะ
อ๋อ แต่อันนั้นยูรู้ไหมว่าในของโรงเตี๊ยมอ่ะมันจะเป็นชาเส้นแต่ตัวนี้ของเราอ่ะมัน
อ๋อ อ๋อเออแต่เอาจริงๆอ่ะ พูดถึงเรื่องชาเนี่ยเขารู้แล้วว่าเขาคุ้นเคยกับมันมาได้ยังไง
เพราะว่า ตาใช่ไหมเอ้ยปู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือที่บ้านอ่ะมีตีจูเอียะแล้วเวลาแม่ไหว้เจ้าอ่ะ
ถ้าเขา เอฟ ซี แม่มิวแม่มิวมาเนี่ย
เวลาแม่ไม่ไหว้เจ้าอะแม่ชอบใช้ชา อ่าชาไหว้เจ้าที่แบบใส่แก้วเป๊กอ่ะแล้วก็ไหว้เจ้าใช่ไหมแล้วเขาก็เห็นตอนที่แม่
อ่า อ่าอ่า อันจิ๋วจิ๋วใช่ไหม
ไม่เป็นนี่เลยเป็นชาใช่ไหมเป็นชาจะเป็นชาสังกะสีสีเงินอ่ะ
ไม่แต่หมายถึงว่าใช่แต่ว่ามันจะเป็นแก้วเล็กๆๆๆๆ
เออแก้วแก้วเล็กใช่แล้วเราก็สงสัยแล้วบางทีเราเด็กอ่ะ เราก็เลยแบบเห็นแม่เทเสร็จแล้วก็เลยไปเปิดดู
เออ
แล้วข้างในอะเห็นเป็นชาอยู่แต่เป็นชาแต่เป็นเส้นๆ
ใช่เป็นเส้นเส้น ใช่อันนั้น
แล้วเราก็ดมกลิ่นแล้วลองชิมดูมันไม่อร่อยเลยอยู่
ใช่ อันนั้นเรียกว่าชาเส้นชา
เออไม่อร่อยเลยเป็นชาไหว้เจ้าอ่ะเขาเคยชิมอยู่
ไม่ใช่มันคือชาเส้น ชาเส้นก็คือเหมือนชาที่เหมือนเราเก็บมาใช่ไหมคะแล้วเราก็ไปนวดนวดนวดเสร็จตาก
นั่นแหละ อืม
แล้วเราก็ถ้าเอาไปแบบคั่วคั่วคั่วอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะกลายเป็น black tea แต่ถ้าเอาชาเส้นที่แค่นวดแล้วตากเลยอ่ะ
อืม
มันก็จะเป็นชาเขียว
อ่าฮะ อ่า
ใช่อันนั้นอ่ะที่ยูกินนั้นน่าจะเป็น ถ้าเป็นสีดำดำอ่ะ แล้วเทออกมาเป็นแบบ กลิ่นเข้มๆหน่อยมันคือมันเป็น
ใช่
black tea
มันจะไม่อร่อยเลยอยู่
แต่มันจะมีรสฝาดอะไรเงี้ย
แต่ของพวกเราอร่อยนะฮะเป็นกลิ่นลิ้นจี่กุหลาบ
ของเราอร่อยมากมันจะไม่มันจะไม่ฝาดแล้วก็ไม่ขมแบบนั้นค่ะมันจะเป็นกลิ่นลิ้นจี่กุหลาบหอมมากๆแล้วก็ดื่มง่ายแต่มันจะติดรสแบบออกอมเปรี้ยวๆหน่อยเพราะฉะนั้นมันเลยไม่ฝาด
อืม นี่อยู่อ่านดูสิ
ชอบดื่มชาแต่แพ้คาเฟอีนนี่ค่ะแนะนำตัวนี้เลยมันไม่มีคาเฟอีนนะคะเราสกัดคาเฟอีนออกเพื่อที่จะได้สามารถดื่มก่อนนอนได้และดื่มได้ทุกเวลาและเหมาะสำหรับคนแพ้คาเฟอีนด้วยค่ะจะมีกาแฟมาด้วยนะคะ
ใช่ไม่ใช่เมื่อเมื่อต้นไลฟ์พูดไปแล้วนิดนึงแล้วว่าเนี่ยตอนนี้มีคนหลายคนถามเรื่องกาแฟมาตอนนี้กาแฟของเราเสร็จแล้วทุกคนกำลังเดินทางมาให้ทุกคนได้ลองกันแต่เดี๋ยวเราจะมาเปิดตัว
อ๋อ
ในไลฟ์นี่แหละฮะไม่ต้อง launch event อะไรก็คือมาเปิดอันนี้แหละให้ทุกคนได้ลองกันเดี๋ยวพวกเราก็จะลองด้วยแพ็กเกจ
ค่ะ ใช่ เราจะทำให้ดู
ใช่แล้วแพ็กเกจสวยมากทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นมาก
ใช่ สวยมากเพราะอะไรเพราะพี่ก๊อตออกแบบเองค่ะทุกคน
<coughs> ใช่ครับเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาชงให้ดูเนาะเดี๋ยวเนี่ยอาจจะมาไลฟ์ในช่วงแบบนี้แหละเวลาประมาณนี้แหละเพราะว่ากาแฟมันต้องดื่มช่วงเช้ากลางวันเพราะถ้าเราไปไลฟ์ตอนสองทุ่มแล้วเรานั่งกินกาแฟเดี๋ยวไลฟ์มันจะถึงเช้านะฮะ
<laughs> อืม กลางวัน ใช่เดี๋ยวเราจะกลายเป็นไลฟ์สไตล์แบบชาวเกาหลีกันไปที่กินกาแฟตอนกลางคืนอ่ะแอบกระซิบบอกว่าเดือนหน้าเราจะมีเซตที่เป็นของขวัญสำหรับวันแม่ก็คือจะมีชาที่เป็นชากลิ่นต่างๆค่ะเป็นชาจากดอยปูหมื่นเหมือนกัน
อ่า หรออยู่ออกมาแล้วหรออันนี้ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่แต่ว่าเป็นเป็นในชื่อแพ็กเกจว่าอาปาทีอาปาแปลว่าอะไรคะแปลว่าคุณพ่อแล้วทำไมถึงต้องเป็นคุณพ่อเพราะว่าชาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี้ยเกิดจากคุณตาค่ะและมาม่าหนูนะทุกคนเรียกคุณพ่อว่าอาปาเพราะฉะนั้นนี่คือชาของคุณพ่อค่ะ
อ๋อ อืม แล้วเราจะสั่งอันนี้ได้ไหมเดี๋ยวเรามาไลฟ์ไหมหรือว่าแค่เป็นอีกช่องทางหนึ่ง
เราเดี๋ยวเรามาไลฟ์ก็ได้อีกช่องทางหนึ่ง
อ๋อมีจำนวนจำกัดด้วย
ใช่อันนี้จำนวนจำกัดเลยนะคะทุกคนแล้วจะมาในโปรของช่วงวันแม่ค่ะอาจจะเป็น
อืม อ่ารอติดตามนะ
เป็นเซตของขวัญนะคะที่มีชาลิชชี่ด้วยแล้วก็มีชาอาปาของของของดอยเราเหมือนกันค่ะ
อ่า อ่าแนะนำว่ารอติดตามนะครับโปรวันแม่จะเป็นงั้นเหมือนกาแฟที่เราดื่มทุกวันอย่างผมผมดื่มกาแฟตลอดจนตอนนี้ทำกาแฟมาขายเองแล้ว เออเพราะรู้สึกว่า
เราชอบ
และอย่างคือพันธุ์เนี้ยอายุเล่าสิมันเป็นพันธุ์อะไรอะไรยังไง
แล้วเราดื่มจริง เป็นพันธุ์พีเบอรี่นะคะพีเบอรี่คืออะไรก็คือเป็นชาที่คัดพิเศษจะต้องคัดโดยแบบใช้มือคัดเลยนะคะเพราะว่า
อืม
มันจะเป็นกาแฟแบบ เป็นกาแฟที่มีสารอาหารและวิตามิน
ถูกต้องครับ
แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนพรีเมียมมากๆนะคะก็คือมันจะหอมกลิ่นมันจะไม่เหมือนทั่วไป
อืม
และที่สำคัญของเราเป็นคั่วกลางนะคะมันจะไม่เข้มเกินไปแล้วก็ไม่ได้ออกเปรี้ยวถ้าคั่วอ่อนมันจะเป่รี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช อ่า
พวกเราอ่ะก็เลยเลือกเป็นคั่วกลางที่เราทดลองกันมาแล้วว่าชอบสูตรนี้และเป็นการคั่วแบบพิเศษที่ไม่ได้เหมือนที่ทั่วไปนะคะเดี๋ยวเราจะ
รอติดตามใกล้แล้วเราใกล้คลอดแล้วครับนี่
เร็วๆนี้
เป็นอาราบิก้าหรือโรบัสต้าคะ
อ่าเป็นอาราบิก้าเอ้ยไม่ใช่มันคือพีเบอรี่เป็นอาริ
มันคือพีเบอรี่ครับ
ใช่ค่ะพีเบอรี่ค่ะ
เป็นพันธุ์พีเบอรี่
เป็นเป็นพีเบอรี่
มันคือชื่อพันธุ์เนาะ
พีเบอรี่อาราบิก้าค่ะ
อืม นั่นแหละฮะเตรียมตัวนะฮะเตรียมตัวแต่ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะต่อฮะ
ค่ะ แล้วก็ถามว่าตอนนี้กาแฟถึงตรงไหนนะคะกำลังมาจากดอยปูหมื่นเลยนะคะกำลังส่งมาค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ใช่จากเชียงใหม่นะครับผม อ่าใช่
หยุดอย่าทำ
ไม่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 
อย่า
อ๋อนี่นี่ใบสเต็ปเขานี่
ทำไม ใช่ทำอะไรหรอ ทำอะไรอ่ะ
เปล่าเปล่าเปล่า
จะทำอะไร ยูก็เขียนกลับด้านนะยูเขียนได้หรอ
ไม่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 จะเขียนเล่นเฉยๆจะนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
สวัสดีค่ะทุกคน
นู่นอยู่คุยนู่น
นะคะ
แนะนำดิแนะนำสิแนะนำโปรโมชั่นในอีกช่องทางหนึ่งสิ
โอเคค่ะ อ่า โปรโมชั่นนะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือมีกล่องเล็กสามกล่องเก้าร้อยเก้าสิบกล่องใหญ่สองกล่องหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบหมดโปรนี้สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะ
อืม
ก็คืออีกสองวันเท่านั้นค่ะ อยากสั่งโปรนี้ได้ที่ไหน ก็คือกดที่โปรไฟล์เรานะคะมันจะมีข้อความว่า
อ่า
สั่งสินค้ากดที่นี่เลย มันเป็นลิงก์นะคะ กดเข้าไปแล้วมันจะเชื่อมไปที่อีกช่องทาง
มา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 โกโก้ด้วยนะคะได้เดี๋ยวโกโก้ยูจะไปดูนี่
ใช่โกโก้กำลังจะมาเหมือนกันค่ะ เป็นหนูกำลัง test อยู่ค่ะทุกคน แล้วก็คิดว่าจะออกมาต่อจากกาแฟเนี่ยแหละค่ะ
มาน้องมาลาทุกคนนะฮะ นี่มาแล้วนี่นี่นี่ เป็นเหมือนเป็นเหมือนร้านเลิกไงเขาเปิดเพลงดังๆดีเจไงเป็นดีเจไงโถไม่เคยฟังวิทยุเหรอเขาก็จะแบบจะไปเขาทิ้งเพลงไว้หนึ่งเพลงไง ใช่ป่ะ
เห็นไหมเขาบอกอันนั้นมันผับดีเจเขาไม่มีใครทำรู้เลยใช่ไหมคะว่าน้องมาจากที่ไหนอ่ะ
<laughs>
น้องน้องเติบโตมาจากในผับนะคะทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ขนาดนั้นไหมล่ะ
ก่อนโควิดก็คือทุกคนสามารถติดตามพี่ก๊อตได้จากที่ไหนทุกคน
อย่าอย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่าเวอร์อย่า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 พูดไปเรื่อย
พูดจริง
อย่าพูดไปเรื่อย
พูดจริง
ไม่ขนาดนั้น
ก็จริงอยู่
ไม่ขนาดนั้น
จริงอยู่
อืม ดูค่ะพี่ดูทุกคลิปเลยมีคนดูค่ะขอบคุณมากนะครับ
ขอบขอบคุณ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ
ขอโทษนะฮะแค่คนเดียวที่เต้นกับในคลิป TikTok ว่าคุณผู้ชายอ๋อใช่ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปเช็คพวกผมสองคนจะไปเช็คการปิดกั้นกันนะครับผมขอบคุณมากนะวันนี้ที่ สนับสนุนพวกเรานะครับผมขอบคุณมากๆเลยขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์นะฮะแล้วขอบคุณมากๆนะครับส่วนใครที่ชอบชาพวกเราช่วยกันบอกต่อนะช่วยกันรีวิวนะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะที่ช่วยกันโปรโมทแล้วก็ช่วยกันรีวิวให้เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมนะเดี๋ยววันว่างๆเราจะมาไลฟ์กันใหม่นะฮะอีกไม่กี่วันเราจะเปิดตัวกาแฟแล้วเตรียมตัวให้ดีนะครับทุกคนต่อไปเราจะมีทั้งกาแฟทั้งชาเราจะอ่ะ นี่ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราไปเช็คปิดกั้นเนาะเพลงจบแล้ว บ๊ายบายเจอกันนะทุกคน
มีใครเคยเห็นเอฟเฟกต์นี้มั้งคะที่อ้าปากแล้วมีสายรุ้งออกมา
อ่ะ
บ๊ายบายค่ะทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ อย่าลืมดื่มชาริชี่กันด้วยนะคะ
ถูกต้องครับ
บ๊ายบา ย
Enjoy your day ครับผม